สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันจันทร์ที่ 5 ตุลาคม 2563 สัปดาห์ที่ผ่านมาราคาทองคำปรับตัวขึ้นต่อเนื่อง จนทะลุแนวต้านสำคัญทางจิตวิทยาที่ 1,900 ดอลลาร์ได้ เนื่องจากเงินดอลลาร์ที่กลับมาอ่อนค่าลง มีข่าวความคืบหน้าเกี่ยวกับการออกมาตรการเยียวยาเศรษฐกิจรอบใหม่นะคะ หลังจากที่ทางประธานสภาผู้แทนราษฎรก็มาให้ข่าวนะคะว่ามีโอกาสที่จะบรรลุข้อตกลงเกี่ยวกับมาตรการเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็วันศุกร์มีข่าวเข้ามานะคะว่าประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยติดเชื้อโควิด -19 ก็สังเกตว่าก็มีแรงเทขายในตลาดหุ้น แล้วก็มีแรงซื้อทองคำเข้ามา ประกอบกับข้อมูล เศรษฐกิจอเมริกาที่ประกาศออกมาสัปดาห์ที่แล้วนะคะก็อ่อนแอหลายตัวทีเดียวนะคะที่สำคัญน่าจะเป็นตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรเดือนกันยายนนะคะประกาศออกมาคืนวันศุกร์เพิ่มขึ้น 661,000 ตำแหน่ง ต่ำกว่าที่ตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น 900,000 ตำแหน่ง ส่วนกองทุน SPDR Gold Trust เข้ามาซื้อทองคำ 8.76 ตันในสัปดาห์ที่ผ่านมา ราคาทองสปอตวันศุกร์ปิดตลาด ที่ 1,898 ดอลลาร์ ลดลงไป 6.9 ดอลลาร์ ส่วนราคาทองแท่งของสมาคมวันเสาร์ปิดที่ 28,550 บาทค่ะ สัปดาห์นี้ติดตามประเด็นเรื่องประธานาธิบดีทรัมป์ติดเชื้อโควิด -19 นะคะ แล้วก็ข่าวล่าสุดออกมาว่ามีข่าวว่าอาจจะออกจากโรงพยาบาลได้ในวันนี้นะคะ ถ้าเกิดอาการดีขึ้นเรื่อยๆนะคะซึ่งก็ไปเข้ารับรักษาตั้งแต่วันศุกร์นะคะ ก็ประเด็นนี้ถ้าเกิดตลาดเหมือนมีความสบายใจมากขึ้นตรงนี้นะคะ ก็อาจจะมีแรงซื้อหุ้นกลับเข้ามานะคะ และทองคำก็อาจจะเริ่มนิ่งๆประเด็นอื่นๆก็มีการเปิดเผยรายงานการประชุมเฟดนะคะ เป็นการประชุมครั้งล่าสุดที่ผ่านมานะคะ ก็จะทำให้ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับมุมมองของเจ้าหน้าที่เฟดมากขึ้นนะคะ เกี่ยวกับเศรษฐกิจอเมริกาแนวโน้มนโยบายการเงิน มีเรื่องมาตรการเยียวยาเศรษฐกิจรอบใหม่ของอเมริกานะคะวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยทางสภาผู้แทนราษฎรอนุมัติมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจวงเงิน 2.2 ล้านล้านดอลลาร์ไปแล้วนะคะ แต่ว่าขั้นตอนต่อไปเนี่ยต้องผ่านความเห็นชอบจากวุฒิสภา ซึ่งประเมินเนี่ยว่าอาจจะไม่สามารถผ่านความเห็นชอบได้ เพราะว่าทางวุฒิสภาเนี่ยพรรครีพับลิกันครองเสียงข้างมากอยู่นะคะก็ที่ผ่านมาก็จะได้ข่าวว่าเขาก็บอกว่าวงเงินตรงนี้สูงเกินไปนะคะที่เห็นด้วยอาจจะประมาณสัก 1.5 ล้านล้านดอลลาร์ ก็ตรงนี้เป็นประเด็นที่อาจจะต้องติดตามกันต่อไปนะคะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาสัปดาห์นี้ประกาศไม่กี่ตัวมีดัชนี PMI ภาคบริการนะคะดุลการค้าจำนวนผู้ขอรับการว่างงานรายสัปดาห์นะคะซึ่ง ก็มีความสำคัญนะคะในเรื่องของภาคบริการก็ถือว่าสำคัญเป็นตัวสำคัญทีเดียว ส่วนแนวโน้มราคาทองคำก็อาจจะเคลื่อนไหวลักษณะที่เป็น sideway up นะคะแกว่งตัวกรอบแคบนิดนึงนะคะ แล้วก็เรื่องประธานาธิบดีทรัมป์ก็เป็นประเด็นหลักละกันถ้าเกิด มีการรักษาที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะสามารถกลับมาทำงานเนี่ยนะคะก็อาจจะมีแรงเทขายทองคำออกมาบ้าง แนวต้านอยู่ที่ 1,920 ดอลลาร์นะคะแล้วก็แนวต้านถัดไป 1,940 ดอลลาร์ส่วนแนวรับ 1,880 ดอลลาร์แล้วก็ 1,850 ดอลลาร์ค่ะ ราคาทองแท่งถ้าเป็นแนวรับจะอยู่ที่ 28,050 บาทแล้วก็ 27,650 บาทแนวต้าน 28,650 บาทแล้วก็ 28,900 บาทค่ะ กลยุทธ์การลงทุนนะคะทองแท่งถ้า ลงทุนระยะสั้นมีอยู่อาจจะทยอยขายทำกำไรถ้าเห็น เข้าใกล้ประมาณ 1,920 ดอลลาร์นะคะหรือว่าเป็นราคาทองแท่งประมาณสัก 28,600 650 บาทอะไรประมาณนี้นะคะ แนะนำว่าถ้าอยากเข้าซื้อสะสมนะคะจะให้แนวรับก็คือทองสปอตประมาณ 1,850 ดอลลาร์นะคะเป็นจุดแรกนะคะ ก็แนวรับทองแท่งก็จะอยู่ประมาณ 28,050 บาท ส่วนฟิวเจอร์นะคะแนะนำว่าเก็งกำไรฝั่งซื้อได้ถ้าเห็นปรับตัวลงมาที่ประมาณ 1,880 ดอลลาร์จุดขายตัดขาดทุน 1,870 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนทิศทางเงินบาทวันนี้มองว่าน่าจะทรงๆตัวนะคะเงินดอลลาร์วัน ศุกร์อาจจะเห็นอ่อนค่าลงแข็งค่าขึ้นมาบ้างนะคะเพราะว่าก็มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยติดเชื้อโควิด -19 นะคะ เงินบาทสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยแข็งค่าขึ้นประมาณ6สตางค์ได้นะคะ สัปดาห์นี้อาจจะทรงๆตัวไม่ได้หวือหวามากนะคะ กรอบการเคลื่อนไหวของวันนี้มองว่าเงินบาทน่าจะเคลื่อนไหวในกรอบประมาณ 31.45 ถึง 31.55 บาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ